สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วนะคะตามคำสัญญา <laughs> ที่จะพาเพื่อนๆทำงานง่ายๆนะคะไอริสง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์อีกเช่นเคยค่ะเสื้อตัวนี้ ก็จะประกอบด้วยดอกไม้ดอกเล็กดอกใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้จะมาพาทำดอกนี้นะคะ ผู้ใดท่านใดที่ท้อ ที่เป็นมือใหม่เริ่มหัดทำทำแล้วรู้สึกมันยากเหลือเกินอะไรอย่าเพิ่งท้อนะคะ เขาบอกว่า กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว ฝนทิพย์ก็เลย คิดว่าเชกเช่นเดียวกับ เสื้อไอริสของเราก็ไม่ได้สำเร็จในวันเดียวเหมือนกัน เราจะต้องมุมานะพยายามต่อไปนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่เสื้อตัวงามของเราค่ะทุกคน นะ ก็เนี่ยค่ะดอกนี้นะเป็นดอกแทรก เหมือนเดิมเหมือนเคยค่ะ มันก็จะก็จะใช้ดอกง่ายๆนี่แหละค่ะ เพราะว่ายากๆเราเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราเก่งแล้วเราก็ค่อยทำดอกที่มันยากๆขึ้นนะคะ เนี่ยเป็นตัวแทรกอันนี้นะแล้วก็คลิปต่อไปก็จะมาพาทำเส้นนี้ค่ะ ที่เป็นเส้นนี้เส้นตกแต่งนี้นะคะ เสื้อตัวนี้ฝนทิพย์ไม่ได้ใช้ใบเลย มีแต่ดอกไม้ดอกใหญ่ดอกเล็กเนี่ยค่ะแล้วก็มีเส้นตกแต่ง แล้วเราก็มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ดอกนี้นะดอกนี้ดอกเออดอกนี้ค่ะดอกนี้ นี่นี่ค่ะอันนี้ที่ทำสำเร็จแล้วนี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะ โอเค ก็ จะพาทำทุกทุกชิ้นงานนะคะทุกชิ้นส่วนของเสื้อตัวนี้ค่ะ จนกว่าจะครบทุกทุกอย่าง แล้วก็ประกอบเป็นตัวอันนี้ประกอบเป็นตัวแล้วนะ ประกอบเป็นตัวเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ใส่แขน ก็เอามาให้ดูกันเอามาให้ชมว่า เนี่ยได้ประกอบเป็นตัวแล้วมันเป็นชิ้นงานขึ้นมาเนี่ยมันก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะนี่คือที่ ที่ประกอบแล้วนะคะชิ้นหน้า แล้วก็ส่วนเส้นตรงคอ ก็รอในคลิปต่อไปนะคะเส้นตรงคอเนี่ยฝนทิพย์จะใช้งานโครเชต์ธรรมดามาตกแต่งเป็นเส้นคอนี้ ไม่ยากอะค่ะก็ใช้ง่ายๆเหมือนเดิมแล้วค่ะ ก็ฝนทิพย์ทำได้แต่ง่ายๆก็เลยพาเพื่อนๆทำง่ายๆอะค่ะ นะถ้าเกิดว่ามือใหม่ อยากทำตามก็จะสามารถทำตามกันได้ หรือถ้ามีไอเดียอะไรที่มันเอ่อดีกว่านี้หรือว่า กิ๊บเก๋กว่านี้ก็สามารถเอามาดัดแปลงใส่ได้เลยนะคะ มาเลยค่ะ เราก็จะ ล็อกไหมก่อนนะคะ ล็อกไหมเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะถักโซ่หกค่ะโอ้โทษทีโซ่เจ็ดค่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด พอเราได้โซ่เจ็ดแล้วเราก็ อืมโอ้ยขอโทษค่ะเพื่อนๆดอกนี้ใช้โซ่แปดค่ะ ขออภัยนะคะ คุยมากไปหน่อย โซ่แปดแล้วก็ ล็อกไหมเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่สี่ค่ะ สามสี่ได้โซ่สี่แล้วนะคะ ก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะถักตัว F ลงไป นี่นะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง เราจะทำแบบนี้ไปอ่ะทั้งหมดอ่าที่เป็นพันหัวเข็มอันเนี้ย ตัว F เนี่ยทั้งหมดสิบสามตัวนะคะแต่เราต้องขั้นด้วยโซ่หนึ่งค่ะ อ่าเรานับเริ่มนับกันเลยนะ อันนี้ตัวที่หนึ่งแล้วต่อด้วยตัวที่สอง ตัวที่สาม ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะอย่าลืม สี่ โซ่หนึ่ง ห้าแล้วก็โซ่หนึ่ง หก ขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ เจ็ด แปด เก้าเราเราถักเราคล่อมเส้นเอ่อปลายไหมไปด้วยนะคะ เก็บปลายไหมไปในตัวเลย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเดี๋ยวเราเช็คอีกทีหนึ่งว่าครบไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอเค รวมโซ่ด้วยรวมโซ่โซ่สามตรงนี้ก็เป็นสิบสี่นะคะอ่ะโซ่หนึ่งก่อน แล้วเราก็มาซีติดกันโดยนับที่โซ่ที่หนึ่งสองและจิ้มลงโซ่ที่สามค่ะ จิ้มลงโซ่ที่สามแล้วก็ซีดึงซีติดกันเลยนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ ต่อมาเราก็จะใช้ โซ่เจ็ดค่ะขึ้นต้นด้วยโซ่เจ็ดหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แล้วก็นับเว้นเว้นไปหนึ่งช่องหนึ่งหนึ่งหลักนะคะลงหลักที่สอง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดลงเว้นหนึ่งหลักลงหลักที่สอง อย่างนี้นะคะ มันก็จะได้ลักษณะนี้ ทำไปโดยรอบเลยค่ะ รอบนี้เราใช้โซ่เจ็ดนะคะ สี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด สุดท้ายแล้วนะคะ จิ้มลงตรงนี้เลยค่ะ C เลย C ติดกัน เราก็จะได้ห่วงโซ่แบบนี้ทั้งหมดเจ็ด เจ็ดห่วงนะคะ ทีนี้เราจะขึ้นกลีบแล้วค่ะ ขึ้นกลีบแล้วก็ X ลงในห่วงโซ่ ถัดมาเลยนะคะ นะคะ เหมือนเดิมค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ ถักถักตัว F ลงไป หนึ่ง ตัว F นะคะ สอง สาม สี่ ใส่ให้เต็มนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ เอาใส่ลงไปอีกอันนึง อันสุดท้ายเนี่ยให้เราดึงหลักสั้นๆนะคะ เก้า ดึงหลักสั้นๆนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ โซ่หนึ่งแล้วก็ X ลงเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับดอกที่ผ่านมานะคะ เราจะได้แบบนี้นะ แล้วเราก็ไปต่อค่ะ โซ่หนึ่ง X แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักตัว F พอหนึ่งคอเนี่ยลงไปนะคะ double crochet นี่แหละค่ะ แต่ไม่ถนัดเรียกแบบนั้น เอาตามภาษาของเราเลยนะคะ อ่า ถัก F นะคะ ทั้งหมดสี่แล้ว สี่แล้วห้า หก เจ็ด แปด อันสุดท้ายให้ดึงสั้นๆหน่อยนะคะ เก้า แล้วก็ ถักโซ่หนึ่ง แล้วก็ถัก X ลง ปิดกลีบค่ะ เนี่ยเราก็จะได้แบบนี้นะ เราก็ไปต่อค่ะ X ในช่องโซ่ถัดมานะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนี้ลงไป ถัก F นี่แหละค่ะ ทั้งหมดเก้าครั้ง หรือของท่านใดที่ ถ้าเก้าครั้งมันแน่นไปเราก็ลดได้นะคะ ลดหลักลงมาได้ ถ้ามันยังไม่เต็มเราก็เพิ่มหลักได้ค่ะ มันไม่มีข้อจำกัดนะคะ ตรงนี้ โซ่หนึ่ง เอ้ย โทษที แล้วโซ่หนึ่งแล้วก็ นี่ค่ะ ต่อไปเลยค่ะเราปรับแต่งเอาตามตามความเหมาะสมในชิ้นงานของเราได้นะคะ เออบางอย่างไม่ต้องไม่ต้องลงหลักให้ เท่ากับที่ฝนทิพย์ทำก็ได้เราก็ดูตามน้ำหนักมือของเราอะค่ะว่างานของเรามันหลวมมันแน่นเราก็ปรับไปตามหน้างานของเราเลยนะคะไม่ผิดค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด